สวัสดีครับ
ปลูกโซล่าเนาะ
วันนี้มาตัดต้นมันเกษตรศาสตร์แปดสิบครับนี่
ซ้ำเหนียววะเนี่ย แหนงมันนี่
โอ้ ตัดปลายมันออก
บ่เอากูเสียเส้นไปใส่ฝุ่นของกู
เอาไปแถมให้เจ้าก็ได้ดอก
โอ้ยแถมหลายหลาย
นี่ครับมาตัดต้นมันเกษตรศาสตร์แปดสิบไปแพ็คใส่กล่อง นะครับ
กูมีหม่องปลูกกูดิให้หน้าที่หา
สำหรับผู้สนใจก็โทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ครับ นายสิได้บ่หลายกล่องครับ นายสิประมาณ ยี่สิบกล่องนี่แหละตอนนี้ก็มีเพิ่น ไอ้จองไว้แล้วสิบกล่อง
ลบไหมลบไหม
นี่ครับมัน ต้นมันบ่สูงครับเนื่องจากที่ผมใส่ยอดปลูกปีที่แล้วนี่ แล้วก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเบิ่งมันบ่สูง มันเป็น ลำนี่บ่บ่ใหญ่นะครับ ก็ตามปกติแล้วมันเป็นมันต้นบ่ใหญ่ นี่ครับเบิ่งตามัน นี่ใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้าครับ ต้นมันเกษตรศาสตร์แปดสิบของแท้ครับ
โอ้ยโหเร็วตายนี่เลย แต่ซุ่มโวอยู่วิทยุสาๆเขายังฟังบ่ทันอยู่
นี่ รับประกันของแท้ครับมันเป็นมันต้นบ่ใหญ่นะครับ กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ หนึ่งกล่องมีห้าสิบท่อนนะครับท่อนละยี่สิบห้าเส้น
เก็บเงินปลายทาง
สำหรับไปสนใจก็โทรเข้ามาได้ ต้นมันเกษตรศาสตร์แปดสิบของแท้นะครับ นี่พากันมาตัดด้วยนี่นะสิประมาณงานหนึ่ง
โอ้บอกว่ากูเฮียนเอาพ่องานมาพี่เว้าลง
อ๋อมันก็งานหนึ่งเนาะหมอนบ่งามไหม
หัวกู
นี่ครับ หัวมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับก็สิประมาณนี้
โอ้โห
ยกขึ้นนะ
โอ้คือแล้วเว้ยบัด
นี่ครับ มันเป็นใส่ยอดปลูกนะว่ามันขาดหัวหนึ่งน้ำหามันนี่พ่อนี่
ตีขาตี
ขาดนี่ขาดบักงี้พุ่นน่ะ
อ๋อ
เบิ่งหัวขาดครับ
อาจารย์หัวพวกอันบอก
โอ้ยเบิ่งหัวมันขาดเนี่ย
โอ้เสียไปสิเขาหูโลละ
โอ้ยเอาใส่คือกัน นี่ครับมันหัวหัวปุ่มครับ นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับใส่แค่ ยูเรียตัดน้อยๆรอบเดียวครับเบิ่งแต่มันหกบ่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาเบิ่งเอ้าหัวนั่นดอกแยกจับสุบใส่นะ นี่นี่ครับ โอ้ยใส่นำกัน
ที่บ้านจะมาบ่ล่ะ
เอาซุปใส่หม้องมันขาดไหม เออนี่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  อืม เนี่ยไปสนใจกับโทรเข้ามาได้ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าสองแปดหนึ่งห้าเก้าครับ นี่เป็นมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ มันนี่ประมาณ แปดเดือนเก้าเดือนได้เพราะผมปลูกช่วงปลายปีนะครับ นี่ครับกำลังพากัน ตัดลำ
ปลูกอยู่บ้านบ่เป็น
อันนี้ใส่ยอดปลูกนะครับนี่
หมอลำไปก่อน
นี่ หัวมันสิเป็นหัวปลูกหัวบ่ค่อยยาวนะครับสำหรับมันพันธุ์นี้ เบื้องตานี่สิเป็นเหลี่ยมนะครับ ก็สิมีลำน้อยลำใหญ่นะครับสำหรับแปลงนี้เพราะว่าบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยแต่ลำก็ ถือว่า
มันเฮียอยู่แล้ว
ก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใดนะครับ สำหรับใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าสองแปดหนึ่งห้าเก้าครับหรือว่าสิ add ไลน์เข้ามานะครับเหลือว่างอยู่ประมาณ สิบกล่อง นะครับ สิเหลืออยู่ประมาณสิบสิบกล่องนี่แหละครับ
อีแหล่อีแหล่อีแหล่
เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
มันเฮียบ่
ฝากฝากกันตัดน้ำมันก่อนน้ำจิบทันส่งเพิ่นครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เปอร์เซ็นต์แป้งก็อยู่ที่